แม่งแค้น อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีแต่เช้าๆพอๆกับเจซีพี่น้องเอ๋ยเช้านี่กับบ่มีหยังหลายมานั่งพิงแดดอยู่นี่แหละค่ะ
อืม
เอื้อยก็ลงมารับเอาหลาน
สบายดีพี่น้อง
หิวข้าวเพิ่นว่ายังบ่ทันได้กินข้าว
อืม กินข้าวกับแกงป่า
ลงมาโซกันพี่น้องเอ๋ยเรื่อง
อืม
อาการของหลานเคยนั่นล่ะ
อืม
เราอาการในฟังมื้อเช้านี่โทรหาหลาน
อืม เพราะว่าเห็นลูกอะหน้าชื่นตาบานอยู่เด้
โทรหาหลานเมื่อเช้านี่ถามอาการว่า
อืม
ก็ยังเจ็บ อ่าแผลอยู่เพราะว่านั่งก็ยังเจ็บอยู่เพิ่นว่าเพิ่นยัง
อืม
หมอเพิ่นก็มาบำบัดให้ยามเช้า ก็ยังเจ็บแผลนั่นแหละนั่งก็บ่ได้โดดนะมันยังเจ็บยังเคือง
พยายามแล้วว่า
แล้วที่ว่าสิพาขากับเพิ่นก็ยังอันรอว่าให้นั่งได้สักก่อน
ตัวนี้แข็งแรงขึ้นก่อนเด้
อืมให้ ให้ตัวนี้มันแข็งแรงขึ้นอีกสักก่อน
เออเขาเจ้าเขาเป็นหลายอย่างเลย
นี่ก็
อืม
ร้านกับไปทางใดล่ะไปอัน
ไปชงน้ำนะพ่อใหญ่
ไปส่งน้ำน้ำพ่อใหญ่เนาะ
เมื่อห้าย่าวะ
ละน้องนนท์ก็ได้
เมื่อห้าย่าเขาอยู่
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยแกงป่า
อืม อยู่น้ำยาน้ำอา
ยายนี้แกงป่ากับตำมัน ปลาทูใส่แมงแคงคัดขาตูด
อืม
ตัวเจสีกินแล้วล่ะมื้อเช้านี่แล้วก็ว่าสิลงไปหาเจเจี๊ยบเพิ่นอันเพิ่นมาว่าให้อัน
จับ
ไปซื้อน้ำตาลลงไปให้เพิ่นสิเฮ็ดของหวานคือใดนี่ล่ะ
เห็ดแต่ของหวานกินประจำเนาะเพิ่น
แต่มานั่งคุยเรื่อง ร้านสะก่อนมื้อเช้านี่ก็โทรหา แต่ตกค้านี่ก็สิค่าใช้จ่ายอยู่กับประมาณ
ช่องซ้ำมือเนาะ
สองสามหมื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม หาอีกอืม
เฉพาะขาแต่ว่าเพิ่นว่าอันหมองก้นกับอันกระดูกซี่โครงนั่นเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้หายแห้งหยังปานใดเพิ่นว่า
มันเลยเป็นหยัง
อืม
คนกะนั่นเด้เด้ว่าลูกตามขึ้นกะหอมแก้มกันพ่อกับลูก
อืม
เจ็บอยู่นี่แล้วมันก็ได้
อืม
แต่ก็ตอนนี้ก็
อืม
สิเตรียมเงินเตรียมหยังนั่นล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ก็จักสิได้ส่ำใดกับ
อืม
ต่อเช้าน้ำกัน
ทั้งแม่เฒ่าเพิ่นก็ขายงัว
อืม
พอได้เติม
ขายเสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องมี
เรือ เรืองัว
ขาย
หยังขายใช่ไหม
สอง
หยังใส่
สองแม่บัดนี้เรืองัวสองแม่มัน
คันมันสิเหลืออีกไอ้
มีหยังก็ขายซ่อมใส่ก่อน
เอาไว้เอาไว้ต่อสู้ไปอีกเด้อ
อืม จั่งใดก็
บ่ได้ท้อดอกบ่ได้ท้อมีแต่เข้มแข็ง
โอ้มันเป็น
อืมมีแต่
ซื้อ
อะไรได้ล่ะ
สู้
ชีวิตไว้ซะก่อนช่วง
สู้คันเว้าก็ลูกเคยก็เรียนอยู่เพราะแม่เฒ่าก็ลูกเคยเว้าน้ำกันแล้วบัดนี้นะ
เริ่มใหม่
มีแต่ให้สู้ สู้มีแต่จะอดทน
อยู่
มามาพี่น้อง
เจ็บกะ เจ็บจำได้ก็อดทนลูกเอ้ยว่ะ
ทนและเฮ็ดจั่งใด
อืม สู้แต่ว่าลูกก็มีแต่นี่
ทางนี้ก็สู้เป็นกำลังใจให้
สู้ๆพ่อแล้วก็หอมแก้มพ่อกับแม่มันคืนสิเว้าชูกูทั้งน้ำหูน้ำตาเออ
เห็นร้านหน่อยๆก็เห็นอีต้นร้านหน่อยพี่น้องเอ้ย
ยังว่าก็คอยน้ำลูกนั่นแหละน้ำร้านนั่นแหละ
คุณผู้เฒ่าเลยกับเห็นร้านเถิดน้ำตาไหลนั่นเลย
อืม อืม
มื้อนี้ก็เมื่อหายากับคันเมื่อหายากับแม่ยากับบ่ได้มีหยังมีแต่ไห้ใส่หลานอย่างเดียวกอดหลานไห้อย่างเดียว
อืม เออ เพราะว่าแล้วเราแหง
เออเราแห่งก็
เราคือลาย
เจ็บเป็นอยู่
นี่ก็ยังบ่ทันได้เมื่อหาเมื่อไก่เรา
เฮาก็คือ คือคือกันนั่นแหละเฮาแล้วก็เออ
จักมือสิหาโอกาสเป็น
อืม
ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่หาย่าแม่น้องนนท์น่ะล่ะโอ้ยแม่พ่อเพิ่น
อืม อืม น่าเราบ่ได้ไปใช้ดอกอยู่ในนั้นนั่นแล้วเฮาก็ได้ คือฮอดร้าน
ร้านให้ร้านเมื่อหา
อืม
มาหาเราก็ขี่รถเป็ดอยู่บ่
คันเมื่อผัด คันเมื่อผัดยังให้แม่ใหญ่น่ะเมื่อน้ำแม่ใหญ่ก็สิเมื่อไร้งัวเด้ยังในเฮือนเด้แม่ว่า เมื่อตกกับเมื่อก็อยู่น้ำอาดำแม่ว่า น้ำน้อง
ผมโทรมาเมื่อเช้านี่ว่า
แต่กาอย่างหน่อยก็ยังพอมีข่าวดีพอมาให้มีให้กำลังใจพี่น้องเอ๋ย
อืม เออ เออ
คือม
ขอบคุณหีลายๆเออ
เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นทางฮอลแลนด์เนาะ
อืมสาธุ
ขอบใจหลายเด้อ
พี่ออด
อืม
พี่น้องเอ้ยที่
เพิ่นกะ
อืม
เป็นกำลังใจให้
บุญคำบุญชู
ซอยเป็นค่ารักษา
อืม
ให้กับอัน
ให้ช่วงให้เช้า
พ่อน้องนนท์ หนึ่งหมื่นบาทเนาะพี่น้องเนาะ
อืมขอบคุณ
สาธุ
ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่ออด
หลายๆเด้ อ
เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่ออดก็ได้
บุญคำบุญชู
และก็เพิ่นยังให้เงินมาเลี้ยงหมูกระทะพร้อมนะ ก็ขอบคุณหลายๆเป็นบุญเป็นกุศลเด้อพี่ออดเด้อ
<laughs> ยังให้กำลังใจปีใหม่เนาะให้กำลังใจมีกำลังใจเด้อสาธุเด้อ
แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็มีมาอยู่มีคุณเอียงล่ะคุณละอองดาวเพิ่นก็เพิ่นว่า
เออ
อยากซอยค่ารักษา
ขอบคุณหลายๆอันนี้ก็หมู่คู่นึงก็หายนะพอดีได้หมื่นกว่าบาทพอดี
เพิ่นก็ฝากมา จังได้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องหมดสุขุสุคน
หมู่ทางนี้นะก็
เอฟซี
อืม
ทั้งหลายก็ได้
อืมสาธุเด้ออืมบุญคำบุญชู
ปีใหม่นี่ก็ขอให้พวกที่ทั้งหลายก็มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อพี่น้องเด้อการงานยังจะให้ดีก้าวหน้าไปเรื่อยๆผู้ใดก็มาสุขสุขคน
อืม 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 คือกันแหละอืม อืม
เนาะก็บ่มี
มาเป็นกำลังใจ
คำใดที่แบบว่าสิตอบบุญ
กำลังใจให้ลูกให้หลาน
คำตอบแทน
แทนคุณ
เออ
ก็คือความเว้าคำจา
ก็มีแต่ขอบคุณนั่นแหละ
เออ
และพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ทั้งน้ำหูน้ำตา
ความปลาบปลื้ม
อืม
คนเฮาบ่ได้รู้จักกันบ่เคยได้รู้จักกันเลยแต่เพิ่นก็มีน้ำใจซอยเหลือเฮาเฮาก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็น
อืม เออสาธุยังว่าบุญค้ำบุญสู้อีหลียังว่าอืม
โอ๊ยบ่รู้จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย
จังว่าบ่จักราสิเว้าแหละอืม
คันเว้ากับเพิ่นก็มีแต่
อืม
ไห้ใส่เพิ่นซะซื่อๆ
ให้แต่ว่าเฮามันตื้นตันแหละจักสิ
แบบว่ามันตื้นตัน
แก้ไขออกได้ได
ทั้งทั้งคนที่บ่ได้เคยรู้จักกันนะพี่น้องน้ำใจเพิ่น
อืม
ล้นเหลือขนาดแล้วบ่แม่นว่า
บุญค้ำบุญสู้อีหลียังว่ากูเชยก็ช่วยพันบาท
บ่ได้แว่เลยขี่รถกันไปกันมาก็เข้าป่าก็บ่ได้แว่
เมื่อเมื่อคืนเนี่ย เราเอานั่นลงชูบ่เห็นบ่เราเอาลงช่อยได้ขอพรให้หลานเคย อืม ถ้าเพิ่นนำไปช่วยไปช่วยไปสู้ให้ช่วงให้เศร้าเราก็ใส่ขันขันบักเบงชุงๆในนี้
นอนน่ะบ่ได้หลับเลยเมื่อคืนนี่นั่น
ใช่แล้วก็ให้
นอนก็บ่หลับเที่ยงคืนก็ยังบ่ได้หลับอยู่จะ
สวยมาหายทิพย์ เป็นเพื่ออัน
อัน
เป็นหยัง
นั้นก่อน
นี้มันคือว่าในค้าน่ะมันมันหลุดโบกนำว่าพี่น้องเมียเพิ่นโทรมาเมื่อเช้านั่นแหละ
อ๋อ
อืม
อันผู้พาน่ะมื้อนั้นน่ะพาแล้วแล้วก็วนกะวายอ่ะมันก็คิดว่ามันน่ะแบบสิบ่ดีบ่คือหยังแหละ
อืม
อยากลงมาหาว่ะ
อืมเอาเฮาลงมาซะวะ
มันก็อยากลงมาแบบว่ามันเจ็บมันน่วงไปหมดนะพี่น้องเอ้ย
อืม พ่อว่าอดทนบ่มาพ่อบ่พามา
มันจ้องไปหมดนะ อืม
เมียก็พ่อน่ะมันอยู่แล้วก็อยู่อืม
ถือว่าหมดเท่าใดก็หมดว่าเว้ากันนะนะ
คันสิว่าน่ะคืออยากท้อตอนนั้นนะอืม
ท้อแบบว่ามันคือใจสิขาดนี่แบบว่ามันเจ็บไปหมดอ่ะเด้
อืม เฮาก็เห็นลูกนะก็พอแห้งเลยนะเฮาน่ะก็จนสิเป็นแนวอื่นนั่นแหละ
มันลด มันลดโบกนำบ่ค่ะ
ขาแล้วมันแบบเด้ออืมแบบว่าหมอก็คือว่าแล้ว
อืม
แต่ว่าแต่ละมื้อน่ะพี่น้องหมดมื้อละล้านน่ะสิเอามาแต่ไสอะนะ
อืม
มื้อละล้านกีบกับมื้อเท่าใดค่าใช้
ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่น
อืม
จ่ายอะนะ
อืม
นับตั้งแต่ซื้อ โอ๊ยคันว่าหมอ
อันนี้เพิ่นเงิน
อืม
ทางลาวเฮามัน
เจ้านะนี่
แล้วแม่
ใช้เงินอยู่แล้ว
ค่าใช้จ่ายมันหมดหลายแล้วนี่ขอขอดไป
จะว่าแม่น่ะเว้านะว่านี่บัดบัดผ้าเอาเหล็กใส่นี่แม่น่ะว่าให้ลงมาพาอยู่สวรรค์มันก็บ่แพงปานใดเด้
เพราะว่านี่ก็ยังปรึกษากันอยู่ไว้เว้ายังแจ้งบ่ทันได้
อืม อืม อืม
เว้ากันอยู่กับเพิ่นน่ะ
อืม
แต่ว่าหากทางคุณหมอสิเฮ็ดเอาใดแล้วนะ
เออ คันเว้าค่าแพงน่ะพอแล้วพอลงมาพี่นะ
หากผู้เป็นน่ะอยากท้อแล้วพี่น้อง ผู้เป็นน่ะมันอยากท้อแล้วมันใจจะขาดอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ห่วย พอแล้ว
มันปวดมันน่วงเนาะ
ท้อได้ได้
อืม
ผู้อยู่เบื้องหลังนี่เด้ยังบ่ทันได้ท้ออยู่เจ้าสิฟ้าวท้อจั่งใด
อืม อืม หน่อย
บ่ให้เผา
จั่งใด
แล้ว
ท้อบ่ให้จั่งใดสู้
ก็สู้แหละ
อืม
กำลังใจก็ เพิ่นให้อยู่คุมื้อคุมื้ออยู่
อืม แม่นอยู่นะ
พี่น้องเพิ่นเข้ามากับให้กำลังใจซุมื้อเจ้าก็ต้องสู้
อืม สู้นะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็สู้เพื่อลูกมึงเลยดู
สู้ ลูกก็ยังก็
ดอก
มัน
ยังน้อยๆเนาะนี่เนาะ
คันนั้นมาก็เป็นทุกข์หมดนั่นแหละผู้เบิ่งผู้พอเป็นพ่อเป็นแม่นี่แฮ่งแหละ
อืม อืม อืม
โอ้
เอ้ย
คิดนำอิหยังก็
มันท้อนะเฮ้ย สมูก็ยังดีนะดิเว้า
คันไปนั่งเว้านำหมู่แล้วคือว่าใครแน่มนคือคันโง่มาเฮือนยังมันเป็นแนวใดโดด
อืม เอาก็คิดแหล้วคิดนำลูกนะ
มันมีแต่เจ้าของอยู่เดี๋ยวนี้แล้วบัดคิดไปอีกแล้ว คิดฮอดผู้ทางพุ่นอีกแล้วเป็นแนวใดเด้ไว้เลย
เป็นทุกข์หมดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ถูกหมด
อืม ถ้าบ่มีอ้ายไอ้น้องนี่แฮง
ก็แม่นหลานเป็นแม่นเป็นแค่หลานเคยก็จริงพี่น้องเอ้ย
ตายอืม
มันก็ซ้ำในครอบครัวเดียวกัน
แต่ว่า ผู้เป็นทุกข์ผัดคือเอื้อยก็เป็นทุกข์เจสีก็เป็นทุกข์นำ
อืม
คือกัน
ขอให้มันผ่านผ่านไปอิหยังก็ได้ เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ็ดให้ลูกก็ได้แก้ปลดไป
ตะกี้นะพี่น้องเจ้านี่น่ะผ่านมาแล้วผ่านกับโอ้จน
อืม
ตอนที่ผัวเจ้านี่เสียไปนะ
อืม
หลายคนก็ถามมาอยู่
ว่าบัดนี้พอมาเจอหลานอีกแล้วเดี๋ยวนี้
หลายคนก็ถามมาอยู่ว่าคือบ่เห็นอันพี่เคยเจสีนางกินข้าวกับเอื้อยจักเทื่อ
ก็บ่ได้เว้าให้ฟังจักเทื่อขอโทษ
<laughs> อยู่
เพราะว่
หลายๆเด้อพี่
คนอยู่คนละ
า
น้องเด้อ
บ้านบ่
คราวนี้เนี่ยผัวเสียตั้งแต่ลูกยังน้อยๆพุ่นพี่น้องเอ้ย
สิบกว่าปีแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ลูกยังสี่ห้าปีผัวเสียนั่นตกน้ำตาย
อืม
ผัวตายตกน้ำแม่น้ำโขงเลยพี่น้อง
ตกน้ำ
เออ
ตั้งแต่พุ่นมาแหละนางก็สู้ซนเลี้ยงลูกผู้เดียวมา
ตะกี้ตะกี้เจซีก็ไปเฮ็ดงานอยู่อยู่ไสก็
กรุงเทพ
บ่นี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 ่อันอยู่เอาอยู่
อำนาจตอนนั้น
อืม
ในอำนาจพี่น้อง
ตอนนี้แน่อำนาจไปเลี้ยงไก่เลี้ยงงัว
อืม อืม
ก็บ่ได้มา
ผัวเสียเงินค้ำกำแก้วก็บ่ได้มีพี่น้องเหลือเงินสองร้อยบาทติดถุง
อืม
ก็ได้เจซีนี่เจซีไปทำงานเจซีก็โอนเงินมาให้เอื้อยพี่น้องเอ้ยผัวเสียน่ะ สู่ชนมาก็มาโดนเจ้าของมันนี่ผัวเสียไปแล้วเจ้าของเอามาป่วยป่วยเป็นปีเลยพี่น้อง อ่ะ
ได้แต่เงินบอกไปอุบลหมดหลายหมื่นนะไป
ก็ ก็ได้เจซีอีกนี่ให้นอกให้เอื้อยไปอุบลนี่ไปอุบลสามเทื่อพี่น้องก็เที่ยวไปเอา
รักษาอุบล
พ่อ
ยาอยู่เขมราฐอีก
มันน้องอ่ะเออจักยัง
อืม จักหยังเนี่ยว่ามีแต่แบบว่า
มันก็เป็นกรรมร่วมกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันจึงได้เกิดมาร่วมกัน
เป็นกรรมของข่อยเอง
เอ้าคือซุมประมาณแล้วเรามาเล่าผัดพี่อ้ายน่ะตายอยู่กรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ พอไหมน่ะก็เขาเล่ากับข้าวางหันดีแล้วก็ของก็คะแนนยังๆก็หยิบก็หยิบสิไปใช้เล็กแล้วก็
เฮ้ย
แต่พี่อ้ายนะว่านั่งกินใบกระท่อมอยู่กับตายมึงเลยเป็นไปห้องหมอนั่นก็บ่ทัน
ถอดมือ ถอดมือแล้วนั่น
ว่าปลาหลาน่ะเด้
นั่นล่ะความตายมันแขวนคอสุบาทย่างมันแนมหาบ่เห็น
เราก็ได้ลูกนำกันสองคนได้เอาผัวคนไทยเราก็ได้ แต่ว่าเขาสิเอาไปเผามื้อนี้ว่า ก็บ่มีผู้ใดเล่นฮะ
หมดผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าว่าได้เดี๋ยวนี้นะ
อืม
ก็เมื่อยนะแต่มันก็จะคือท้อคือว่านี่แหละ
ลางเทื่อน่ะพอแต่ว่าลางเทื่อคือพอสิมีเงินแหน่อย่าคือว่า
อืม
อยู่
มันซ้อมอยู่นะแบบว่า
มีแนวใดแนวหนึ่ง
คือยัน
แล้วมีโลดมีแนว
แนวใด
คือยัน
เป็นใส่น่ะมาเคาะมาแคะน่ะ
ลูกหลานหังมีบ่ยันได้ยันเฮ้ยอืม
บ่ห่างบ่มีก็แค่อยู่ดีมีแรงบ่เป็นหนี้เป็นสินนี่ก็คือว่า
จน
อืม
โอ๊ย
เช้านี้ก็บ่ได้คิดว่าอยากได้ลูกได้ผัวแล้วเว้าซะคุมื้อนะคันแต่ผัวเสียไปสิจนลูกสาวเขาจนใหญ่แหละ
อืม
สิบเก้าสิเข้ายี่สิบปีแล้วเดี๋ยวนี้ ก็มันก็พออยู่เนาะมันอยู่อยู่ไปคันไปเฮ็ดมีครอบครัวใหม่ก็มันอยากเศร้าคิดแล้วแหละถ้าตัวเองก็แนวนี้แหละงอยแง่ๆอยู่นะ ลูกไปน้ำนองน้ำนมแล้ว
เพราะว่าชีวิตครอบครัวเราน่ะมันบ่ได้สมบูรณ์มาแต่ใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พ่อแม่ก็เสียแต่ยังน้อยๆเนาะเจ้ศรีก็อีกอย่างก็ใหญ่ญ้อนเอื้อยญ้อนน้องมา
อยู่ทนมานำกัน
ตั้งแต่อายุแปดปีเก้าปีพี่น้อง ก็มีเอื้อยสองคนนี่แหละเลี้ยง
ฟัง ฟังแน่หลานสาวก็ถาม
สู้ทนมานำกันพ่อแม่เสีย
จังว่า
อืมเพราะว่า
แต่อายุ เท่าใดแต่น้องนะน้องผู้น้อยนะเขาก็อายุได้สามสี่ขวบพี่น้องพ่อแม่เสีย
แม่เสียตั้งแต่อายุเจ้ศรีอายุแปดปีเก้าปีพี่น้องแล้วก็ต่อมาอีกห้าปีพ่อก็เสีย
แต่ยังน้อยนะเจซีน่ะก็ป่วยพี่น้องเคยป่วยป่วยมาเป็นพอได้เดือนนะ จนได้จับแขนยางไม่ตายคืนเลย
ตายคืนนั่นแหละ
อืม
เจซีบ่คิดว่าเจซีสิ
มีแต
สี่ห้าปีเฮาก็เฮียนย่างพี่น้องเอ้ยเจซี
เป็น่นะพี่น้อง จับลูกยางใหม่เพิ่นพร้อมพร้อมจังว่าเพิ่นพร้อมเลยนะเจซีนะ
เป็น กระโพดอีหลีเด้อ
บ่คิดว่าสิใหญ่มาป่านนี้หรอกพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
หักก็คงก็สิมาเล่าให้พี่ให้น้องฟังมื้อนี้แหละพี่น้องลางเทื่อก็เรื่องบางเรื่องก็แบบว่าบ่อยากเล่าให้
เราตายคือกันบ่ทางไรทำนี่
พี่น้องแบบว่าลางเทื่อก็โอ๊ยคือมีแต่แนวเล่าให้ฟังแต่แนวบ่ดีที่ได้ก็บ่อยากเล่านะพี่น้องเอ้ยเออ
มีแต่แนวซีเรียสมาว่ะ
มันเป็นมาเด้
ที่จริงอะเป็นคนแบบอยากล่าเริงพี่น้องเอ้ยไปหา
เก็บกดมาจนนั่นแหละเออ
อืม
หมู่หาคู่แล้วมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่เสียงม่วนน่ะ
ก็คือกันน่ะแล้ว
ใครแต่เวลาเพิ่นไปหาหมู่แต่เวลาคันโง่มานำกันกับอยู่กับเอื้อนี่กับ
นะไปไสก็ม่วน เด้ออกบ่เมื่อไป
พัก
เมื่อนะครับบ่
มา มาร้านละ
อืม
เหนื่อยแล้ว มันจะงานเนาะก็โอ้ยโอ้ย
อันนี้ หายใส่ตลาดและนั่นก็ได้แห้งก็ โอ้ย ปวดกระตูเมื่อคืนนี่ก็นอนบ่หลับไปจนเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิลงไปหาเจ๊เจี๊ยบซะก่อนเพิ่นอัน
อืม อืม พอแล้วกินซ้ำนี้แหละ
สิเฮ็ดของหวานสู่กินเพิ่นว่า
เออ โอ้
จังได๋ก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ น้ำใจจากพี่ออดเนาะจากฮอลแลนด์เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นที่ซอยค่ารักษา
ใจหลายๆพี่น้องเออขอให้บุญค้ำบุญสู้เพิ่นเด้อให้
ของอันพ่อน้องนนท์เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
จ้ะ
เพิ่นฮังเพิ่นมีไปหน้าการงานหยังก็ได้ให้เงินให้ไหลให้เพิ่
อืม
ขอให้พี่กับสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่ออดเด้อ
น ก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงปีใหม่
อืมขอบคุณขอบใจหลายๆเด้ออืม
มีแต่คำอวยพรเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ คำเว้าที่ว่าสิ่งหลาย
แล้วก็เอฟซีเบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สุขภาพเข้มแข็ง
เออ
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีและก็ครอบครัวซุมื้อซุมื้อ
ใจละลาย ครอบครัว
ขอบคุณหลายๆจ้าเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวติดตามคลิปหน้า
เป็นกำลังใจให้พี่น้อง
แล้วก็วันอาทิตย์จังสิอัน กินกันเด้อพี่ออดเด้อหมูกระทะแล้วจังสิให้ลูกหลานอันบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วก็จังสิ พอดีไปตลาดยามเช้าแล้วก็สวยๆมาแล้วก็กินหมูกระทะกัน
เออ
แล้วก็ขอบคุณหลายๆพี่ออดเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ใจเด้อพี่น้องเด้อจ้า
ขอบคุณจ้ะ
ใจสบาย